ถึงผมจะพูดไปมันก็ แอบมีน้ำตาตกอยู่นะ เพราะหลังจากที่ลงคลิปเปิดคำถาม Q&A น่าจะประมาณ 5 วันแล้วนะครับ ยังไม่มีใครส่งคำถามมาอีกเลย คือแค่ตอนนั้นนะครับผมตกใจกับผลโหวตอยู่เฉยๆนะว่าอาจจะ มีใครส่งคำถามมาเยอะแน่ๆหรือเปล่า ก็เลยผิดหวังมานิดหน่อย โอเค และในวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่ผมจะมาตอบคำถาม Q&A จะมีคำถามเรื่องอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ มาดูคำถามข้อแรกนะครับ การเขียนโค้ดยากไหมครับ การเขียนโค้ดสำหรับผมนะก็น่าจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ หรืออาจจะไม่ง่ายเลยด้วยซ้ำ เพราะเราอาจจะยังไม่รู้เสมอไปนะครับ ว่าเขาเตรียมการใส่เรียบเรียงโค้ดยังไง ตอนแรกผมก็เคยงงอยู่นะครับว่าเอาตัวโคลอนหรือว่าวงเล็บอะไรต่างๆ มาใส่ในที่ตำแหน่งไหนถึงจะถูกต้องแล้วนำไปใช้กับตัวเกมได้อะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็ลองเค้นดูข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอที่เว็บไซต์ดอ Microsoft จนได้มารู้วิธีการของการเรียบเรียงโค้ด อย่างเช่น การสร้างบล็อก การสร้างไอเทมอะไรต่างๆ หากใครที่อยากจะลองไปสำรวจดูนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ในใต้คลิปได้ ภายในเว็บไซต์ก็จะมีบทความเยอะแยะมากมายเลยคำถามข้อต่อไปนะครับ พี่คิดว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ มาในอนาคตไหมครับ นอกจากคลิปสอนหรืออัปเดตไหมครับ คาดว่า คอนเทนต์ในอนาคตคือการ เล่นเอาชีวิตรอด อาจจะไม่ใช่รูปแบบ gameplay เดิมๆแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยวางแผนกันทีหลังคำถามข้อต่อไปครับ พี่อายุเท่าไหร่ครับ ปีนี้ก็อายุ 19 แล้วนะครับผม ข้อต่อไปนะครับ พี่คิดว่าการทำบล็อกบินยากไหมครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถแต่ละบุคคลนะครับผมว่าเราเคยผ่านการฝึกฝนในการสร้างโมเดลมาหรือเปล่า ถ้าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ก็จะมาหาเราเอง อย่างเช่นเราอาจจะวาด concept art ลงในกระดาษล่วงหน้าไปเลย แล้วก็มาออกแบบเป็นโมเดลกันทีหลังคำถามข้อต่อไปครับ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อเฟิร์สครับ อายุเท่าไหร่ ปีนี้อายุ 19 แล้วนะครับ อยู่จังหวัดไหน ตอนนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม มีแฟนยัง ยังไม่มีครับ กินข้าวยังครับ ยังไม่ได้กินเลย โอเคคำถามต่อไปก็จะไม่มีแล้วนะครับผม หมดไปแล้วนะครับสำหรับคำถาม Q&A ทั้งหมด หากใครที่อยากส่งคำถามแล้วไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะ อาจจะกลับมาอีกในโอกาสพิเศษครั้งต่อไปก็ได้ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับสำหรับภายในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม